ทุกท่านบางท่านบางคนอาจจะนอนหรืออาจจะ
สวัสดีเพื่อนผู้ชมและกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่แวะเข้ามาชมในช่องนันทิซาลอนนะคะ
มีที่คิดไป เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงตาได้แสดงมาเมื่อคืนว่าหลวงตามาถึงอำเภอเลย
นี่บรรยากาศเช้านี้ที่วัดท่าข้าม
นะครับโปรดญาติโยม
อำเภอเทิง
เพื่อมา
กราบอนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่าน
ประกาศศาสนา
นะคะ แล้วก็
นะครับพุทธศาสนาประกาศให้
เดี๋ยวตอนนี้หลวงตาท่านก็กำลังสนทนากับญาติโยมนะคะ
คน โลก ได้รู้ว่าพระพุทธศาสนาก็เดินรุ่งเรือง
ท่านก็เตรียมตัวที่จะเดินบิณฑบาตแล้ว
ในสุวรรณภูมิ ใน
คอยติดตามชมแล้วก็
ประเทศไทยแห่งนี้ นะครับ
อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน
ในการถวาย
ทุกๆท่านนะคะ
นะครับในการถวายอาหารบิณฑบาตในเช้าวันนี้นะครับขอรบกวนนะครับ ขอรบกวนทุกท่าน อย่าลืมใส่แมส และที่สำคัญที่สุดหลวงตา ได้ แสดงมาเมื่อคืนนะครับว่า ในการรับบิณฑบาตในการรับ นะครับ อนุโมทนากับญาติโยมนี่หลวงตาก็บ่รับปัจจัยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับขอนำเรียนทุกท่านนะครับหลวงตาจะบ่รับปัจจัยบอกว่ากรณีใดๆ นะครับ หลวงตาจะบ่รับปัจจัยหรือเงินนะครับ บอกว่ากรณีใดๆ ในส่วนของลูกศิษย์ลูกหา ที่ติดตามมาก็ดีนะครับ ก็จะนำ อาหารบิณฑบาตหรือของที่ลูกศิษย์ลูกหาลงเรียกถวายเนี่ย เพียงบางส่วนที่สำคัญและจำเป็นนะครับเอาติด นะครับเอาติดรถติดตามในการเดินธุดงค์หลวงตาส่วนที่เหลือ หลวงตาจะมอบให้กับ นะครับสถานที่นั้นๆอย่างเช่นว่าวันนี้อยู่ที่วัด ตาข้าม หลวงตาก็จะมอบให้กับทางเจ้าหน้าที่หรือผู้นำชุมชนที่อยู่บ้านนะครับ บอกว่าเป็นสาธารณส่งต่อ เป็นการสงเคราะห์ สาธารณสงเคราะห์นะครับเป็นการ มอบ สิ่งของที่ทุกท่านได้ทำบุญเนี่ยเอากลับไป ใช้และช่วยเหลือสังคมต่อไปนะครับอันนี้หลวงตาได้ แสดงมาเมื่อคืนเพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงตาได้อธิษฐานธุดงค์ ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มนะครับนั่นคือหนึ่งบ่รับปัจจัยสองบ่ขึ้นรถสามบ่สวมรองเท้า อันนี้คือการตั้งสัจจะอธิษฐานก่อนที่จะออกบิณฑบาต ในแต่ละวันหรือการเดินธุดงค์ตั้งแต่จุดเริ่มจนถึงจุดจะสิ้นสุดของ การเดินธุดงค์ในครั้งนี้หลวงตาถือวัด นั่น นั่นคือเป็นห้องว่าเป็นวัดแห่งการปฏิบัติการธุดงค์ในครั้งนี้นะครับไม่รับปัจจัยไม่สวมรองเท้าไม่ขึ้นรถบอกว่ากรณีใดๆนะครับเพราะฉะนั้นในเจ้าวันนี้ นะครับทุกท่านเมื่อมาถึงวัดตาข้ามแล้วขอทุกท่านได้ ไป จับจองตีนั่งนะครับไปหาสถานที่ที่เหมาะสมนะครับที่เฮาทุกท่านจะได้ถวาย นะ ภัตตาหารเจ้าถวายอาหารบิณฑบาตนะครับใส่บาตรหลวงตา ขอนำเรียนทุกท่านนะครับ เมื่อท่าน ได้นำครับได้นำอาหารบิณฑบาตมาแล้วเมื่อพร้อมแล้วเนี่ยนะครับขอทุกท่านตั้งสัจจะอธิษฐาน นะครับตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วก็ถวาย ด้วยนะครับความศรัทธาจริงมุ่งตรงต่อพระ นิพพานต่อมุ่งตรงต่อพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอทุกท่านนะครับ
คือที่หลวงนะครับแต่ว่า แต่ว่าเกิดเป็นเรื่องของไม่ได้ต้องมาสาย ที่หลวงตาได้ เรียนได้นำเรียน บารมีที่ ทำงานมาเยอะ และการบริจาคเป็นแต่ว่าเป็นในการที่ทำงานจะได้เรียนถือว่าแต่ก็ได้ ซึ่งได้เป็นได้ อาราธนาแล้วถวายพระไตรนะครับ หลวงตาเป็นแต่ถ้าให้โมทนาแก่หลวงตาพระ เป็นอนุโมทนาแก่ อนุโมทนาแก่หลวงตา เพราะฉะนั้นเนี่ยขอนำเรียนทุกท่านนะครับ ท่านใดที่อยากจะใส่ปุ๋ยใส่ดอกไม้ใส่ซองได้ ก็จะ นะครับไปตู้ บริจาครับได้เลยนะครับถือว่าทำบุญกุศล ข้างหลังของที่สถานที่ที่นำมาถวายข้างหลัง หลวงตาได้ส่งทางคือข้างหลังนะครับหลวงตาจะยึดยึดถือว่า ใส่มาแล้วหลวงตาได้มาแล้วต้องใส่มาหลวงตาได้ บุญจบแล้ว คุณหญิงนะครับขอบคุณที่หลวงตาหลวงตามาให้หลวงตา ตั้งแต่มาเห็นยึดมาถึงมาถึง สองได้ลง ได้ลงมือทำแต่ในการให้เราต้องมาเรียนตัวเรียน ห้าสี่สาม สร้างบุญสร้างกุศล อันนี้บุญจบที่สาม สามบุญจบที่สามจากจิตพระสงฆ์ของพระอริยสงฆ์ได้สร้างสรรค์มาแล้ว ถ้าหากว่าได้ห้าพอแล้วบุญจบที่สามสร้างบุญกุศล เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เราทุกท่าน นะครับมีจิตเป็นที่ ได้บุญจบนี้แล้ว ให้สังเกตว่า การที่ตั้งใจมาแต่บ้านหลวงตาก็ ลงจากบ้านมาก็จะได้นะครับเพื่อมา สร้างบารมีบุญให้กับ ญาติโยม นะครับตอนนี้เรา ทุกท่านก็ทุกท่าน จะติดแค่บุญของท่านได้ ลงตามได้ลง ใน และรอรับการอนุโมทนาจากหลวงตา ในเจ้าวันนี้ เพื่อทำให้หายจืด ตาต่างๆข้างนอก ยังมีความสามารถนะครับ ในการที่จะ ขบวนการ นะครับเป็นที่ เดินธุดงค์ในลักษณะนี้นะครับ อันนี้ แล้วก็จะ การทำความสะอาด วัดที่ เดียว สามทุ่ม ด้วยสตาร์ต่างๆนะครับเทวา มาให้การอธิบายนะครับ มาถึงที่วัดที่ แล้ว โดยสตาต่างๆนะครับ อธิษฐานตั้งแต่นั้น โดยทุกคนไปถึงจุดหมายปลายทางที่เรา ให้กับ วันนี้ผมได้ ในโรงงาน ปัจจุบันที่อยู่ที่สองร้อยที่ ก็เลยเริ่มธุรกิจ มีคนเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเข้ามา สาธุอนุโมทนาเยอะแยะมากมายเลย และมีหลายคนนะครับ หลายคนมา นอกเหนือจาก การที่ การที่จะ แล้ว ก็ได้ พระอุปา ที่จะเป็นที่ที่ โดย ก็ เดินธุดงค์ เดิน ทุกทาง เข้ามาแบบเลยก็ยาก ทางจะไม่เลย ทางก็ช่วยกันโป๊ะ ทางที่ ทางเขาจะ เดิน วันที่สิบสามนี้ การ มี เพื่อจะเรียก ที่เขา การ ที่สองนะครับ การยา ที่สำคัญที่สุดผมได้นำเรียนลูก ศิษย์ศิษย์นะครับ การเรียนเนี่ย สิ่งแรกเลยเรื่อง เรา แค่รู้ เกิดที่จริงๆก็ เพราะฉะนั้น ตอนนี้การที่เราบ้านมาขอพระหลวงนะครับ เกิด ได้ เข้ามา
ก็เป็นขวดแบนนะครับที่หลวงปู่ฉันแล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ให้ลูกศิษย์
ขออนุญาตเชิญครับ อันนี้เลยมาพร้อมแล้วนะครับ ในการรับบิณฑบาตนะครับ
เดินรับบาตรเปิดตับนะครับ ญาติโยม พาพาไปเลยครับพาพาเดิน คนมาอยู่ พ่อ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 หลวงเดินเดินเดินนำหน้าเอ่อบอกบอกบอกพ่อหลวงอยู่ข้างหน้าเลย ครับขณะนี้ก็จะเริ่มทำการรับบาตรแล้วนะครับซึ่ง ท่านเจ้าวาดเนี่ย นิมนต์ให้หลวงปู่บุญชื่นเนี่ยเดินรับบาตรนำหน้านะครับ ยืนยืนยืนนะครับยืนครับยืนเลยครับ